ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆคะตอนนี้นะคะเป็นข้าวกลาง ข้าวตอนเย็นนะคะเป็นข้าวเย็นนะเพื่อนๆคะก็เป็นกะเพราไม่ใช่เป็นพะแนงหรือผัดพริกแกงไก่ก็ไม่รู้นะคะแล้วก็มี มีไก่นะคะเพื่อนๆค่ะก็ทำกิจกรรมไปแล้วนะคะข้างนอกร้อนมากนะที่พิษณุโลกร้อนจริงๆ นะคะ มันอากาศมันอ้าวๆแล้วก็เหมือนเราอยู่ในที่เย็นแล้วก็ออกมาในที่ร้อนนะคะมันก็เลยเหงื่อไหลใครย้อยเต็มเลยนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชม
พักไปค่อยมาให้ต่อ กูมา กูซ้อมมีดอยู่ ไม่กูยังไม่พอให้ แต่นางก็ซ้อมมีดอยู่ไงพักไปเดี๋ยวนางก็มาให้ ไม่ฉันรอให้นางพักให้
แต่เราไม่ต้องเอา เข้ามาเถอะ บอกว่าเขียนให้แล้วก็
เขียนชื่อหมดยังกวดน้ำห้ามหายนะ
โอ้ยพี่หนูเกี่ยวหมดทุกอย่างแล้ว
หนู
ที่อยู่เบอร์โทรไลน์เฟซไอ
เดี๋ยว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 อันนั้นไม่ควรอยู่ในบท
นี่นี่มาหมดแล้วนี่มาหมดแล้ว มาหมดแล้วจริง
นี่ลูก เร็วมาก
อืม
อย่าลืมคุยกับสีฟ้านะ อย่าลืมคุยกับสีฟ้านะว่าเอาอะไร แป๊บนึงกินข้าวกันแล้วเหรอไม่บอกเลย
อ้าว อืม ข้อน้ำปลาดิ
ไม่เผ็ดของห้องเมื่อคืนเลย
อืม
ของห้องเมื่อคืนที่ตู้อะ
อืม
ไปเอง